ค่ะ ต่อไป เมื่อเราถักพันหนึ่งครั้งจบแถวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำ ลายเดิมเนี่ยค่ะ หน้าหลังหนึ่งหน้าหนึ่ง ขึ้นมาอีก ทั้งหมด3แถว อันนี้จะเป็นฐานพระนะคะ เอาไว้ปิดหู เอาไว้ปิดหูนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเผื่อท่านไม่ปิดหูก็จะ เอาไว้พับขึ้นก็ได้ค่ะนะคะ บางทีหน้าหนาวอะค่ะ หู ใบหูอะจะเย็นก็คือสามารถเอาลงมาปิดหูได้นะคะ ก็ ขึ้นหลักด้วยโซ่3นะคะ โซ่3ทีนี้นะคะเราก็จะพันตามหลักเลยค่ะ นะคะ หลักหน้าก็คือ เราจะมองตรงนี้เป็นหลักนะคะ หลักหน้าหลักหลัง หลักหน้าหลักหลัง เราจะมองหลัก จากฐานด้านบนนะคะ พัน คล้องหลังคล้องหน้านะคะ ก็เป็นหน้าหลังหน้าหลังสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นลายเดียวกับข้างบนละค่ะ แต่เพียงแต่ว่าแถวก่อน1แถวว่าเราจะพัน1ครั้งนะคะ เอาไว้ขั้นเป็น สัญลักษณ์นิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครไม่อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าใครไม่ต้องการ ตัว ทีขีดหรือพันหนึ่งครั้งขั้นนะคะ ก็สามารถถักลงมาให้ได้จำนวน9นิ้วได้เลย นะคะ เนี่ยค่ะ ถักลงมาอีกประมาณ3แถวนะคะ ถักแบบนี้ค่ะ ถักลงมาอีกประมาณ3แถว ให้มาดูลายกันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ จะเหมือนต่อกันนะคะ แต่ในความเป็นจริงว่า มันไม่ต่อนะคะ แต่ก็จะเหมือนต่อ เห็นไหมคะ หลักหน้าตรงเนี้ย มันก็จะเป็นหน้า หลักหลังก็จะเป็นหลัง หลักหน้าก็จะเป็นหน้าเหมือนกัน เพียงแต่ช่วงต่อเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็น แล้วเวลาช่วงพับมันจะเหมือนเป็นสัญลักษณ์เขาอะค่ะ เป็นรอยของเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถักแบบเนี้ยให้ได้อีก3แถว พอ3แถวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดด้วย X หรือไม่ต้องปิดก็ได้แล้วแต่ นะคะ ก็จะได้ หมวก ไหมพรมที่สามารถถักถวายพระ อย่างสวยงามนะคะ ถ้าท่านใด สงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามา ได้นะคะ แล้วก็อาจจะ ช้านิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยพอดี ต้องทำงานนะคะ เลยไม่ค่อยมีเวลามาอัพสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามาตอบคำถามสักเท่าไหร่นะคะ โอเค ก็อนุโมทนาสาธุในกุศลจิตทุกท่านนะคะ ที่ถักไปร่วมถวายพระกันนะคะ หนาวนี้นะคะ ก็ได้สร้างสมาธินะคะ แล้วก็ได้บุญกุศล สร้างบุญกุศล สร้างแสงสว่างด้วยกันนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ก็ผิดพลาดประการหนึ่งประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ทั้งชอบทั้งไม่ชอบนะคะ ก็ขออโหสิ ขอขมาด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ